ไรับเกียรติมาเป็นประธานในการเปิดป้ายรตัดผูท้องอาจันจัดหมายชนิดวันนี้นรจากการรายงานของท่านผู้บริหารผู้ท้องอากันจัดหมายชนิดจากมรุ่งเรืองเกียรติและยินดีเป็นอ่างยิในความมุ่งมั่นในกรั้งใจของู้บรหารผูและผู้เกี่ยวข้อทุกฝ่ายะลอดนั้นมีสมาชิของรตัดผู้ท้องอาจันจัดาได้เห็นความเติมโตและพัฒนาของระบบ ือได้ว่าคณะทำงานก่อนที่จะหาือสายทัศที่ทำการก้าวไกลเป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติและสมาชิกปัจนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอแสดงความยินดีต่อทุกท่านขอบคุณนะโอกาสนี้ครับ